อิสระเสรี กับระเบียบวินัย อะไรสำคัญที่สุด ในทางพระพุทธศาสนา อิสระเสรีจะมีได้จริงๆก็ต่อเมื่อ เราฝึกจิต จนเป็นอิสระจากกิเลสได้เสียก่อน นั่นก็คือ บรรลุพระอรหันต์นั่นเอง ตราบที่เรายังไม่ได้บรรลุพระอรหันต์ อิสระเสรีมันไม่ได้มีอยู่จริง เพราะเราแต่ละคนก็ยัง ถูกกิเลสตัณหาไสหัวอยู่ ดังนั้นยิ่งร่ำหาอิสระเสรีมากเพียงใด ก็จะยิ่งเท่ากับยอมให้กิเลสตัณหาไสหัวมากเพียงนั้น ส่วนระเบียบวินัยพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเป็นมงคลอันสูงสุด คือเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมนุษย์ ผู้ที่ ยังมีกิเลสนั่นเอง เพราะถ้าไม่มีระเบียบวินัย เราก็จะถูกกิเลสไสหัวมากขึ้น พอมีระเบียบวินัย บ้างมันก็จะยับยั้ง ไม่ให้กิเลสไสหัวได้ครับ